ครับเปิดครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับมาดู iPhone 12 Pro Max นะครับอาการนี้เปิดไม่ติดนะครับ กด on เครื่องกด on เครื่องกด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 ยังไงมันก็ไม่ติดครับ <laughs> มันไม่ติดไงครับ อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับลองทดสอบแบบ basic ก่อนนะครับเอาสายชาร์จมา แล้วก็เสียบชาร์จได้เป็นยังไง ขึ้น 0.6 ลด มาแปะเลยเลข8โอเคนะครับผมใส่สายพานมาแล้วนะครับกด on นะครับ 0.87 ค้างนะครับเหมือนกับเม็ดแนนเสียเลยนะครับตัวนี้ เอาบอกมาครับ ครับโอเคนะครับอาการเสียของ iPhone 12 Pro Max อาการแบบนี้นะครับส่วนมากแล้วนะครับก็ จริงๆแล้วมีหลายสาเหตุครับ นะครับเราจะต้องตรวจเช็คให้ละเอียดก่อน นะว่าส่วนไหนที่มีปัญหาแน่ๆนะครับ หลายจุดที่เกิดปัญหานะครับกินค้างแล้วก็เสียบคอมไม่เจอเนี่ยนะครับตั้งแต่เป็นชุดอะไรครับ IC Charger ก็มีปัญหาได้นะครับแล้วก็ IC Hydra ก็มีปัญหาได้นะครับ ส่วนที่ เจอกันบ่อยๆเลยนะครับส่วนมากก็จะเป็น IC เม็ดแนนนะครับที่เกิดอาการแบบนี้ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการยก IC เม็ดแนนเนี่ยนะครับจะมีความเสี่ยงนะครับถ้าใครที่คุมความร้อนไม่ดีนะครับเพราะว่า ด้านหลังของ IC เม็ดแนนนะครับจะเป็น CPU นะครับเวลาที่เป่า ถ้าความร้อนเทถึง CPU ไหร่นะครับเครื่องก็จะทำให้ขา CPU นั้นลอยหรือละลายนะครับละลายแล้วก็ลอย ทำให้เครื่องนะครับอาจจะต้องยก CPU ขึ้นมาบนขาวางใหม่ซึ่งจะทำให้อาการเสียเนี่ย นะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นิดนึงนะครับควรให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ มีประสบการณ์สูงนิดนึง นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังเลยนะครับเวลาที่เราเป่าลงไปเนี่ยนะครับตรงเนี้ยครับ มันจะเกิดความร้อนสะสมมาด้านล่างได้ นะครับโอเคนะครับตัวนี้ก็นะครับทำการตรวจเช็ค นะครับ ดูว่าเป็นที่อะไรกันแน่ โอเคนะครับ โอเคครับหลังจากที่ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับก็เป็นที่ IC เม็ดแนนชัวร์เลยนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนเม็ดแนนเลยนะครับงานนี้นะครับ แล้วก็ต้องสั่งอะไรนะครับความจุที่ลูกค้าต้องการสามารถเพิ่มความจุได้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่เม็ดแนนเป็นใบลงไปแล้วกันครับกระบอกตัวนี้ นะครับ หลังจากที่เรา วางเป็นแนนแล้วก็ทำการอัพนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าปกตินะครับ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราแค่ใส่รหัส นะครับ หน้าจอนะครับ ก็ส่งงานได้เลยครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปนะครับกับอาการเสียของเครื่องตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่เจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ หรือเครื่อง iPad นะครับ เสียหายนะครับ สามารถติดต่อ นะครับ มาให้เราซ่อมได้นะครับร้าน Apple Mobile Service นะครับ ที่อยู่ตามด้านล่างลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เรารับซ่อมมือถือนะครับ iPhone iPad และก็ทุกๆรุ่น ด้วยนะครับ ซึ่งเราเปิดให้บริการมาไม่ต่ำกว่า 20 ปี นะครับ คนที่ดูแลงานซ่อมให้กับท่านนะครับ เป็นอาจารย์นะครับวิทยากรสอนซ่อมมือถือ iPhone แห่งประเทศไทยอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีม นะครับ ก็ประสบการณ์อาจารย์ท่านก็สูงมาก นะครับ ในการซ่อมเครื่องอาการต่างๆ จริงๆถ้าได้แกะเป็นเครื่องแรกด้วย เป็นคนแรกด้วย นะครับ งานจบง่ายมากเลยนะผมบอกเลยนะครับ แกเก่งมากเลย นะครับ งานด่วนงานเร็วนะครับ แล้วก็คุณภาพรับประกันนะครับงานซ่อม 100% นะครับรับรองได้ว่า เครื่องของท่านจะกลับมาแล้วนะครับ ให้สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่มันจะอำนวยให้ นะครับ ราคาค่าซ่อมก็ไม่แพงครับนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ นะครับว่าค่าซ่อมกี่บาทประเมินราคาให้ท่านก่อนซ่อมด้วย นะครับ ส่วนท่านที่อยากจะเรียนซ่อมมือถือเราก็เปิดสอนนะครับ ตั้งแต่คนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับมือถือเลยวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ สามารถมาเริ่มต้นที่เรานะครับ เราจะเริ่มสอนตั้งแต่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ จนถึงระดับหลักสูตรระดับพรีเมียมนะครับคืออ่านวงจรเป็นนะครับหาจุดเสียเองเป็น แล้วก็แก้ซ่อมยกวางเปลี่ยนอะไหล่เป็นในคอร์สเดียวจบ นะครับ 15,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีสอนออนไลน์ ต่อเนื่อง ข้อดีนะครับก็คือใคร ที่อยากเรียนซ้ำสามารถเข้าเรียนซ้ำได้อัปเดตความรู้ฟรีตลอดนะครับในการเปิดคอร์สของผม นะครับ สามารถเข้าเรียนได้ตลอดเลยนะครับจนกว่าจะเป็นนะครับ ซึ่งที่อื่นก็ไม่ค่อยจะมีใครแบบนี้นะครับ แต่ที่เราทำให้ท่านเพราะอยากให้ท่าน ถ้าอยากจะเรียนจริงก็มาหาเราได้ นะครับโอเคนะครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้รับใช้ท่านนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ